สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ บรรยากาศบนตลาดการลงทุนตอนนี้ก็กลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ตอนกลางคืนมีข่าวท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ย สั่งกองกำลังนิวเคลียร์ให้เตรียมพร้อม มีการใช้คำว่า Nuclear Deterrence Forces นะครับ ทุกสายข่าวทั่วโลกใช้คำนี้ ซึ่ง Nuclear Deterrence เนี่ยมันหมายความว่าการเตรียมพร้อมในลักษณะที่ถ้าเกิดข้าศึกใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเราจะได้ตอบโต้กลับได้อย่างทันท่วงที ซึ่งนานาชาติมองว่าคำว่า Nuclear Deterrence ของท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยมันมันไม่ตรงกับคอนเซปต์นะฮะมันเหมือนกับเป็นการจุดชนวนมันเป็นการยุยงซะมากกว่าหรือเปล่านะครับ ท่านประธานาธิบดีปูตินอ้างเหตุผลที่เขามีคำสั่งล่าสุดในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก มุ่งเป้าโจมตีระบบการเงินของรัสเซียอย่างหนัก และการแถลงอันก้าวร้าวของนาโต้ที่ท่านประธานาธิบดีปูตินมองว่าชาติตะวันตกเนี่ยนอกจากมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียในด้านเศรษฐกิจแล้ว เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากสมาชิกผู้นำนาโต้ก็ยังมีการแถลงการที่ดูก้าวร้าวต่อประเทศรัสเซียอีกด้วย ท่านประธานาธิบดีปูตินยังกล่าวต่ออีกว่าการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็ลุ้นนะเพื่อนๆ ตลาดหุ้นขณะที่ผมอ่านข่าวอยู่นี้เนี่ยฟิวเจอร์เนี่ยแดงแจ๋เลยนะครับ หวังว่าตอนตลาดเปิดมันไม่โยนความกลัวมาฝั่ง Cryptocurrency ของเรา ทั้งนี้นะก็ผมเข้าไปดูข่าวนะครับ เขาสัมภาษณ์ ประชาชนทั่วไปเนี่ยคนรัสเซียเนี่ยก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะ เขาไปถามคนยูเครนเนี่ยเกลียดคนรัสเซียไหมไม่เกลียด คนรัสเซียไม่เกลียดคนยูเครนนะก็ ต่างคนต่างไม่อยากเห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆ จริงๆ น่าเห็นใจนะบรรพบุรุษของคนของพวกเราทุกคนทั่วโลกเลยอะที่ เสียเลือดเนื้อในสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อ หวังว่ารุ่นต่อไปจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขนะฮะเสียเพื่อนในสมรภูมิเสีย ทุกอย่างอะแต่เขาคงมองลงมาแล้วแบบนี่ รบกันอีกแล้วเหรอเนี่ยที่ที่ข้ารบก็เพื่อให้เองอยู่สบายนี่มันรบกันอีกแล้วเหรอนะฮะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆ มาดูข่าวของ Binance นิดนึงนะครับ โฆษกประจำบริษัทแลกเปลี่ยน Cryptocurrency ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือ Binance เนี่ยได้ออกมาแถลงถึงนโยบายการคว่ำบาตรหลังจากการลุกลานยูเครนของรัสเซีย ทางบริษัทได้มีการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านการคว่ำบาตรเพื่อดำเนินการตามมาตรฐานและกฎเกณฑ์และเพื่อมิให้ส่งผลกระทบกับผู้ใช้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบทลงโทษนี้ บริษัทยังได้กล่าวอีกว่าการคว่ำบาตรนี้อาจมีการขยายขอบเขตตามนโยบายของประชาคมระหว่างประเทศนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเขา อาจจะมีการคว่ำบาตรประเทศรัสเซีย แต่ไม่อยากให้กระทบกับ user นะครับประมาณนั้น ซึ่ง ในเชิงปฏิบัติเนี่ย นะฮะ ถ้าพูดถึง Cryptocurrency ก่อนเลยเนี่ย มันจริงๆ มันไม่ได้มีผลอะไรกับคริปโตเลยนะเพื่อนๆศูนย์เลยนะฮะ เอ่อ decentralized exchange ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ในเรื่องของ hardware wallet ก็ยังใช้ได้อยู่ในเรื่องของ swap ต่างๆ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีวันปิดทุกอย่างดำเนินไปได้ตามปกตินะครับ นี่คือคอนเซปต์ของความเป็น decentralization ทั้งนี้มันก็อดคิดไม่ได้นะครับ รัสเซียมี Cryptocurrency อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคริปโตทั้งหมดในโลกนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะคว่ำบาตรยังไง ในชุมชนคริปโตทั้งใน Twitter และใน Reddit เนี่ยต่างก็ มองไปหลายมุมนะครับ บางคนก็บอกว่าพี่ตีซีซีไม่น่ามายุ่งตรงนี้นะครับ มันเป็นเรื่องการเมืองไปซะแล้วอะนะฮะ เอ่อซึ่งแน่นอนอ่ะมันก็ต้องเกี่ยวกับการเมืองอ่ะเพื่อนๆชั่วโมงนี้ แล้วก็บางคนก็บอกว่า ดีแล้วนะคว่ำบาตรนะก็ อยากจะมาทำสงครามอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ก็ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ มันก็พูดยากนะฮะที่ centralized exchange อย่าง Binance เนี่ยมีข่าวในเรื่องการคว่ำบาตรแล้วบริษัทอื่นๆเนี่ยก็จริงๆแล้ว ก็มีข่าว มีกลิ่นออกมาเหมือนกันนะว่าอาจจะมี exchange อื่นผสมโรงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป มาพูดถึงบทความของ สำนักข่าว Washington Post เพื่อนๆ เป็นบทความที่ทำให้ชุมชน Cryptocurrency ของเราขนลุกเลยนะครับ หัวข้อข่าวที่ว่า Ukraine, Bitcoin and the world's first crypto war นะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่าความขัดแย้งทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดของยุโรปตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังโหมกระหน่ำในยูเครน และ Bitcoin สามารถกำหนดผลลัพธ์ของสงครามนี้ได้ ข้อความจากสำนักข่าว Washington Post นะครับ เขาเรียกการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี้ว่า สงครามคริปโตครั้งแรกของโลกเพื่อนๆ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยค้นพบข้อดีของสกุลเงินที่ไร้พรมแดนและไม่ต้องได้รับอนุญาตนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยพอเหตุการณ์วิกฤตรัสเซียยูเครนเกิดขึ้นเนี่ยเขาเห็นได้ชัดในเรื่องของ Open Source นะครับ การ การเปิดเผยทุกอย่างนะครับ borderless ไม่มีพรมแดน permissionless นะครับ Cryptocurrency ไม่เหมือน Swift นะครับ ตอนนี้เขาคว่ำบาตรในเรื่องของ Swift transfer ก็ transfer ไม่ได้ แต่ Cryptocurrency เนี่ยเราไม่ต้องขออนุญาตจากใครนะฮะ ผมอยากจะส่ง Cryptocurrency ไปช่วยใครทั่วโลกเนี่ย ผมสามารถทำได้ ผมไม่ต้องไปขอบัตรคิวที่ธนาคาร คุยกับนายธนาคารนะ ต้องไปเขียนเหตุผลว่าทำไมจะต้องโอน โอนเท่าไหร่ เอินโอนเกินเท่านี้จะต้องเซ็นกรอกใบนี้อะไรนี้คือไม่มีนะฮะ ผมสามารถทำได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน แล้วก็ censorship resistance นะครับ ก็คือ Cryptocurrency มันไม่มีใครมาเซ็นเซอร์ ไม่มีใครมาแบนเราได้อะเพื่อนๆนะครับ ก็โหเป็นเป็นคำพูดที่ ผมขนลุกเหมือนกันนะฮะ world's first crypto war เพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่ Cryptocurrency เนี่ยไปไปสงครามเลยนะฮะ เราเห็นได้ชัดในเรื่องของทองคำเนี่ยไม่ต้องพูดกันเลยเพื่อนๆ ผมยังไม่เห็นมีข่าวแลบออกมาถ้าข่าวเลยว่ามีคนใช้ทองซื้ออะไรนะครับ ในวิกฤตนี้ มาดูยอดบริจาคช่วยเหลือพี่น้องในยูเครนนะครับ สรุปมาของเมื่อวานเนี่ย สิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยในจำนวนทั้งหมดนี่นะครับ มี สอง ล้านเป็น เงินที่ได้มาจากการสมทบทุนจากยอดขาย เอ็น เอฟ ที นะครับ ซึ่งการบริจาคทั้งคริปโตแล้วก็ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนๆ เมื่อ สอง วันก่อนผมอ่านไปเริ่มตั้งแต่ สี่แสน ดอลลาร์ มา หนึ่ง ล้านดอลลาร์ มา ห้า ล้านดอลลาร์ แล้วเนี่ย สิบแปด ล้านแล้วมันเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ พรุ่งนี้น่าจะ ยี่สิบ ขึ้นนะเพื่อนๆ ก็โมทนาบุญกับเขาด้วยนะครับ เมื่อวานเพื่อนสมาชิกในช่อง DuuTorPai ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ได้บริจาค เหมือนกับข้าวปลาอาหารแล้วก็เสื้อผ้าให้กับผู้อพยพชาวยูเครนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ประเทศอะไรไม่ได้เขียนไว้นะครับ น่าจะน่าจะอยู่ใกล้ๆในโซนนั้นนะฮะโมทนาบุญด้วยนะครับเพื่อนๆ มีอีกข่าวหนึ่งนะครับ ธนาคารในประเทศยูเครนเนี่ยก็ตอนนี้ปิดเขาบอก ปิดหมดเลยนะฮะ บัตรเครดิตก็รูดไม่ได้ เอ ที เอ็ม ก็เงินหมดตู้นะครับ สองนักข่าวชาวเดนมาร์กเพื่อนๆ พูดภาษาชาวบ้านก็หนีตายนะครับ เรียกแท็กซี่ไม่ได้นะไม่ไม่มีใครกล้าไปส่งเพราะว่ากลัวอันตรายนะ โดยเฉพาะในบริเวณชายแดนเนี่ยทำยังไงดีอ่ะก็เอาบิตคอยน์ไปซื้อรถ <laughs> นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าขับหนีออกชายแดนนะครับ ฝั่งทางธรรมชาตินะครับ นี่นะครับก็เป็นอะไรที่ นึกภาพนะเพื่อนๆเราแบบติดอยู่ตรงนั้นอะทำอะไรไม่ได้อะนะแท็กซี่เขาก็คงไม่กล้าไปส่งนะ ให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่มีใครกล้าไปอะนะชั่วโมงนี้ แล้วก็สุดท้ายเอาบิตคอยน์ไปซื้อ เอ่อรถขับหนีออกมาจากประเทศเนี่ย คือผมผมอยากจะรู้รายรายละเอียดเรื่องนี้นะว่าใช้เวลาโอนนานเท่าไหร่ <laughs> นะฮะ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็น Ethereum จะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับ เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรา จับตาดูกันให้ดีนะ ไอ้คำว่า นิวเคลียร์เนี่ย nuclear deterrence เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ให้ deter หรือว่า ทำให้แบบ ป้องกันตัวเองแล้วอะนะมันเป็นมันเป็นในลักษณะของการ จุดชนวนหรือเปล่านะให้ให้ ประเทศอื่นเนี่ยตอนนี้ใน ในยุโรปเนี่ยนะเขาก็จะต้อง มีการเตรียมความพร้อมนะอยู่ดีๆมันแบบ นะอาวุธนิวเคลียร์มาจ่อตรงเข้ามายูเครนเข้ามาประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยผมนึกไม่ออกว่ามันจะออกมายังไงเพื่อนๆไอ้เป้าหมายทั้ง พอร์ตหุ้นพอร์ตคริปโตของผมเนี่ยทุกทุกอย่างที่เราตั้งที่ผมตั้งเป้าไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน ก่อนไอ้สงครามนี้มันจะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้น ดูแลพอร์ตกันให้ดีนะเพื่อนๆยังไงถ้ามีเงินสดเนี่ย เก็บเงินสดไว้หน่อยก็ดีนะฮะคือผมพูดแทนไม่ได้ทุกพอร์ตนะผมไม่รู้ว่าแต่ละคนพอร์ตเป็นยังไงแต่ว่า ตอนนี้ผม ผมคิดว่าเงินสดเนี่ย ต้องต้องมีติดไว้นะเราไม่รู้ว่ามัน dip แล้วมันจะ dip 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 ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับถ้ามีเหตุแบบมีการตูมตามกันขึ้นมานะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม